ถึงเวลากลางคืนอีกแล้วนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ กลางคืนที่ 4 นะผม ดูเหมือนว่าเสียงเกมจะดังมากเลยนะฮะ กลัวเสียงมันหลุดลอดเข้าไปในเกมอีกแล้ว โอเค หวังว่าเสียงเกมจะไม่เข้าไปในหูฟัง เอ้ย ไม่เข้าไปในไมค์นะผม เพราะเสียงค่อนข้างดังเลยนะ มันปรับไม่ได้ด้วยอ่ะ ผมไม่รู้จะทำไง โอเค เรามาเข้าสู่ค่ำคืนที่ 4 แล้วนะผม ค่ำคืนที่ 4 นี้เราต้องทำสเต็กไก่ฟ้านะผม ไม่รู้ว่าเป็นสเต็กหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเราต้องหาวัตถุดิบชิ้นแรกก่อนนะผม เท่าที่ผมสังเกตนะฮะ วัตถุดิบจากเกมนี้นะฮะ จาก 2-3 part ตั้งแต่ตัดต่อมานะผม ผมก็สังเกตได้ว่า วัตถุดิบมันอาจจะซ่อนอยู่ในทุกๆซีนนะผม ฉะนั้นเราอาจจะกดไปก่อนก็ได้นะฮะ โอเค มาที่ห้อง 3 นะผม เข้าไปเลยฮะ ห้องที่ 3 ห้อง นางนกยูง เป็นนกยูงดีกว่านะผม เราต้องถ่ายรูปนะ ดูเหมือนว่าเขาจะให้เราถ่ายรูปนะผม โอ้ ไม่มีอะไรเลยนะ ได้โปรดถ่ายรูปให้ฉันด้วย กดแล้วไม่มีอะไรนะผม ไปดูโซนอื่นก่อนแล้วกันนะผม อันไหนเก็บได้เราจะเก็บไว้ก่อนนะ เราค่อยมาแก้ปริศนาทีหลังนะผม โอ้ อันนี้มี แสดงละครนะฮะ เป็นหุ่นเชิดนะผม เราได้น้ำยา ถ่ายรูปมาแล้วนะ ไอเป็นน้ำยาที่เอาไว้แบบล้างฟิล์มอะไรอย่างงี้ปะนาฬิกานะฮะ ท่านแน่ พอเราได้ใบชามมาแล้วนะผม โอ้เราได้วัตถุดิบเพิ่มเติมครบแล้วนะฮะ ที่เหลือก็ทำภารกิจกันนะฮะ ทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะฮะ อ๋อ กดวงในเลื่อนเข็มสั้นนะฮะ กดวงนอกเลื่อนเข็มยาวนะผม อาจจะต้องไปหาตัวบอกเวลามานะฮะ อันนี้อะไร Lady in Blue นะฮะ Mr. Crow Mr. O โอเค มาดูบนโต๊ะกันนะฮะ เราจะต่อน้ำยามาใส่ตรงนี้นะ โอเค เหมือนที่คิดนะครับผม นี่มีสัญลักษณ์สแตมป์นะฮะ รูปคนพายเรือ เราจำตรงนี้ไว้นะผม Rusty Lake Treasure ภูมิใจเสนอนะฮะ วันอาทิตย์ที่ 8 สิงหาคมอีกแล้วนะผม ความทรงจำของทะเลสาบนะฮะ เรื่องราวสุดซึ้งเกี่ยวกับ อดีตและอนาคตนะผม แสดงด้วย Mr. Present นะฮะ อ๋อ ในฐานะของ Lady in Blue นะผม โอเค คนเดียวแสดงหมดเลยนะครับผม ทุกตำแหน่งนะครับผม โอเค โอ้ เกะเปิดได้นะผม โอ้ มีกระจกใสนะ อันนี้กล่องอะไรกล่องดนตรีเหรอ ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องไปหา สูตรดนตรีมานะผม โอเคก่อนที่เราจะไปหาสูตรดนตรีเดี๋ยวเราไปดู หลายๆอย่างในห้องด้วยนะฮะ วันนี้ถ่ายรูป มีบางอย่างขาดหายไปนะผม เขาบอกว่ามีบางอย่างขาดหายไปเจอกุญแจนะฮะ โอเคมีกล่องอีกแล้วล็อกนะผมถ้าอยากมาไขตรงนี้ปะ ไม่ใช่นะผม ไม่ขีดไฟอีกแล้ว แว่นขยาย แล้วก็แปรงนะผมตอนนี้อุปกรณ์ที่เรามี เฮ้ยเชี่ยขนลุกเลย เผา อะไรเนี่ย น่ากลัว โอ้เราได้ แปรงเลือดมาแล้วนะผมแต่ทำไมใช้ไม่ขีดแล้วมือเลือดออกวะ เมื่อกี้ตกใจเลยนะกรอบเปล่าๆนี่ดูนะฮะ มันคงไม่ให้เรากดเข้ามาดูเล่นๆหรอกมั้ง มีสัญลักษณ์ด้วยนะผม3สัญลักษณ์นะฮะ โอเคเรากลับมาดูที่เดิมนะ ที่เราใช้ อ๋อใช้แปรงทาได้นะผม อ๋อเช็ดได้นะฮะ โอเคแสดงว่าเราอาจจะต้องถ่ายรูปนะผม ลองทำสีตามนี้ดูนะฮะ เอ้ย ใช้กุญแจไขก่อนดีกว่า โอเคได้หมวกมานะผม หมวกไปทำอะไรเอ่ยเราจะต้องใส่หมวกไปก่อนนะ ใส่หมวกแล้วเรียบร้อย อาจจะมีความหมายว่าเราอาจจะต้องใส่ชุดให้ครบนะฮะพอไฟครบปุ๊บเราถึงจะเริ่มถ่ายรูปได้อย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะผมโอเคเดี๋ยวเราลองทำสีแล้วกันนะฮะ รู้จักชุดเมื่อกี้น่าจะเป็น Lady in Blue นะผมเป็นหญิงสาวสีฟ้านะฮะ เราอาจจะต้องทาสีตามนี้นะ โอเค เป็นไม้กางเขนนะผม โอเคเราลองมาทาสีดูนะผมไม้กางเขน ศิลปะเกรด 4นะผม มาเรียบร้อย โอเคเหมือนเงื่อนไขจะครบแล้วนะฮะเปิดไฟ2หลอด จากนั้นเราก็ ไปถ่ายรูปกันนะผม เพราะว่ามีอะไรบางอย่างหายไปเหรอ อะไรหายไปอ่ะ อ๋อนี่เราต้องอ๋อ เหมือนผมเคยเห็นนะผมเวลาเขาใช้กล้องโบราณแบบนี้นะฮะอาจจะต้องมันต้องใส่แบบกระจกไปก่อนนะผมไม่รู้ว่า เพื่ออะไรเหมือนกันนะครับ โอ้ เห็นรหัสด้วย ทำไมรูปมันเป็นแบบนี้อ่ะไม่รู้เหมือนกันนะผมโอเคเราได้รูปมาแล้วนะ เอากระจกออกได้ไหม กระจกออกไม่ได้นะผม อะไรไม่รู้นะผมออกก่อน ในภาพนี้มีรหัสนะผมเรารูปใส่ตรงนี้ได้ไหม อ๋อเรารูปใส่ได้ด้วยนะฮะ แว่นขยายเอามาส่องอะไรส่องรหัสเหรอ โอเคไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะแต่ตรงนี้จะเป็นรูปเป้านะผมอันนี้เป็นรูปเครื่องรางยมทูตนะฮะแล้วก็เป็นตัว S นะผม เราจะต้องใช้รหัสนะเมื่อกี้เห็นมีตู้ใส่รหัสด้วยนะผม กล่องใส่รหัสอยู่นี่นะผม นี่เป็นรูปเป้านะ เมื่อกี้ถูกแล้วนี่ โอเคแล้วก็ตัว S นะผมเปิดแล้ว อ๋อเราได้หน้ากากอีกามาครับผม โอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้องเอาหน้ากากอีกาไปให้คุณนกยูงนะผม โอเคเงื่อนไขครบไปแล้ว1อันนะผม เราไปดูตรงนี้ต่อนะผมมิสเตอร์คราวนะผมเราก็ต้องใส่อันนี้2อันนะฮะเดี๋ยวรอช้า2เส้นนะผม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอเคครบเงื่อนไขนะฮะไปถ่ายรูปต่อเลย กระจกใส่ ถ่ายนะฮะ โอ้ โหกล้องนี้ระบบดีจริงนะผมมีฟิลเตอร์ให้ด้วยนะผม อ๋อเป็นรูปภาพพร้อมกระจกนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นต่อนะฮะ ผมไม่รู้ว่าถ้าเอานี้มาใส่ตรงนี้จะได้อะไรไหมไม่ได้นะผม โอเคถ้าไม่ได้เราแสดงว่าเราต้องเอารูปไปใส่ในกรอบนะฮะ เฮ้ยอันนี้มีรูปนาฬิกานะผม ตัวนี้นะ ใช้แว่นขยายส่องให้ดูเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องไป ซูมเข้าทีหลังนะผมเป็นรูปนาฬิกาตอน 3:30 เหรอแต่ทำไม 3:30 เข็มมันตรงวะ อาจจะเป็น2ไม่ก็3นะผม โอเค3นะแล้วก็ครึ่งนะผม โอ้เราได้มาเป็นที่นวดขนมปังนะฮะนวดแป้งนะผมนวดขนมปังเฉย อันนี้คืออะไรผมก็ยังไม่รู้นะผม อาจจะเป็นลาดซ้ายขวาซ้ายขวานะฮะ โอเคช่างมัน เดี๋ยวเราไปทำอันที่เราทำได้ก่อนนะฮะ เฮ้ย ได้แล้ว เราต้องเอาไม้นวดนะฮะมาให้ตัวนี้ใส่นะผม สวัสดีฉันชื่อบรอบ ฉันก็ชื่อบรอบแกเป็นใครนี่แน่นี่แน่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราได้ขวานมานะผม แกตีฉันอย่างนั้นเหรอบ๊อบ ใช่แล้วบ๊อบฉันตีแกนี่แน่นี่แน่งั้นฉันตีคืนแล้วกันนะ แต่ซะแต่ซะแต่ซะ นี่คืออะไรอ่ะ โอ้ เราได้คบเพลิงอันเล็กมานะผม โอเคมันว่าจะหมดแล้วนะ คบเพลิงอันเล็กเหรอ เอาไปใช้กับอะไรเอ่ย อย่าบอกนะว่า เอ้ย เอามาถือแล้ว โอเคเรายังอยู่ที่โรงละครอยู่นะผม สลับฝั่งกัน2ตัวนะ โอเคจุดไฟ โดนคบเพลิงซะ นะข้อหาเฉาะหัวนะผม ได้กุญแจมาแล้วนะผม จบการแสดงแต่เพียงเท่านี้ โอเค จบการแสดงแล้วนะฮะ กว่าจะเจอจุดนะผม เราได้กุญแจมานะเอามาเปิดตัวนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะตัวนี้ล็อกอยู่นะผม เอามาเปิดตรงนี้น่าจะเป็นหัวนกฮูกนะผม จริงๆด้วยนะฮะเรามาถ่ายรูปกันนะฮะยิ้มนะครับผมให้คิดซะว่าวันนี้เป็นการยิ้มครั้งสุดท้ายของคุณละกัน <laughs> โอ้โหเสียงถ่ายรูปน่ากลัวมาก เราได้รูปมิสเตอร์โอมาแล้วนะผม โอเคเอาไปแล้วก็เอารูปไปใส่กรอบกันเถอะ เอ้ยนี่ไง เราเจอจุดแล้วนะผม ที่ปกคอเสื้อนะ5 4 3 2โอ้เรียงไปเป็นขั้นบันไดนะผม5 4 3 2 3 4 3 2 1สุดท้าย3นะผม โอเค มาดูที่กล่องดนตรีกันนะฮะ จำได้ไหมครับ ผมเกือบจำไม่ได้แล้ว โอเคอยู่ใน pattern เมื่อกี้นะเล่นเพลงเลย เฮ้ย โอเคถูกละ ว้าว ได้กุญแจมาแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะฮะ โอเคกุญแจก็มาเปิดกล่องนี้แน่นอน โอ้ช่องเก็บของเยอะแยะนะผมกลัวว่ามันจะเต็มอยู่ เฮ้ย เราได้ปืนมาแล้ว ฉากนี้จะเป็นฉากรุนแรงนะฮะ ใครที่อายุต่ำกว่า18ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะฮะหรือว่าใครที่เซนซิทีฟในเรื่องนี้ก็ข้ามไปก่อนนะผม ขอโทษนะฮะ ขอให้คุณได้แต่งตัวสวยๆก่อนนะผม เอา เราอาจจะต้องไปถ่ายรูปนะ โอเค โอเคครับ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะผมโพสท่าได้สวยมากครับผม ยิ้มนะครับผม 3 2 1 รูปสวยมากครับผม สุดยอดมากครับ อุ้ย เป็นศิลปะที่สวยงามที่สุดนะผม <laughs> ไม่ใช่นะฮะ อย่ามองเรื่องความตายเป็นเรื่องธรรมดานะผม ไม่เจ๊ง เอาได้เนื้อ มาแล้วนะผม แหม เป็นโรงแรมที่แปลกนะผม เสียงสดใสเชียว เมื่อคืนมีคนตายนะฮะ มาที่ล็อบบี้นะผม เราไปสำรวจล็อบบี้กันก่อนนะฮะ เราได้ ไวน์แดงมานะฮะ เพื่อเป็นวัตถุดิบวันถัดไปนะครับผม ค่ำคืนนี้จะเป็นค่ำคืนที่5นะครับคุณ พอดีแขกของเราเช็คเอาท์ไปก่อนแล้วนะฮะ ฉะนั้นก็เหลือแขกท่านเดียวนะ คืนนี้ขอให้ท่านรับประทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยได้เต็มที่เลยนะครับผม ตอนนี้เราต้องเตรียมดินเนอร์นะครับ โอเค เราได้กุญแจห้องมาแล้วนะผม เราก็เอากุญแจไปเสียบนะฮะ จำได้ไหมครับ เป็นรูปอะไร เป็นรูปเรือนั่นเองนะครับผม โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรให้กดแล้วนะ ฉะนั้นเรามาเริ่มดินเนอร์ของคืน นี้กันเลยนะฮะ สำหรับพิเศษคุณหมูนะผม โอ้โอ้วันนี้วัตถุดิบชั้นเยี่ยมเลยนะเนี่ย มีทั้งใบชาม แล้วก็ไวน์ขาว ค่ำคืนดินเนอร์ครั้งที่4นะผม อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ อร่อย อร่อยมากเลย เนื้ออะไรเนี่ยสุดยอดเลยโอ้โห มีฉันคนเดียวสินะที่ได้กินเจ้าสิ่งนี้น่ะ เป็น perfect dinner นะครับผม โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลา กันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยว part หน้าก็ตามมาติดๆแน่นอนนะฮะ part หน้าก็คงเป็น part สุดท้าย แล้วละมั้งครับน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วแหละเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันครับ เร็วๆนี้ไม่นานแน่นอน เจอกันครับผม